วันนี้แม่อิ๋วพามาดูมะเขือเทศที่สวน มีทั้งมะเขือเทศลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่ปลูกปนกันนะคะ อากาศสดชื่นเย็นสบายช่วงเช้าแม่อิ๋วก็พามาดูสวน ที่บ้านก็ปลูกพืชสวนครัวปนๆกันไปพอได้ทานนะคะ อันนี้เป็นลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่ค่ะ ค่อนข้างจะเปราะหน่อยนะคะ โดนเขานิดเดียวก็
โอ้ย
น่าตกเลยค่ะ
ตกโอ้เสียดายจังเลย โดนนิดเดียวเองเปราะมากเลย โอ้ยเอาไปจิ้มเนาะจิ้มได้
ที่บ้านก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ทำปุ๋ยเองด้วยค่ะ แม่อิ๋วเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ทำปุ๋ยจากยาพารานะคะ ผสมกับผงชูรส ผสมน้ำแล้วก็ให้มันละลายเข้ากันแล้วเอามารดป้องกันเชื้อรา แล้วก็ทำให้ลูกดกมากค่ะ เนี่ยลูกดกมากเลยนะคะ ปีนี้ นอกจากนี้แล้วแม่อิ๋วยังปลูกพวกมะเขือนะคะ มะเขือเปราะ เอาไว้จิ้มน้ำพริก แล้วก็มีพริกใบสวยมากค่ะ ใบสวยมากเกินไปแล้ว ปลูกสลับสลับกันไปพอได้ทานนะคะ อันนี้เป็นใบแมงลักค่ะ ใช้จิ้มน้ำพริกได้เหมือนกัน เอาไปหมกอะไรก็หอม กินกับขนมจีนนี่อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับใบแมงลัก ปลูกพละเคล้าปนๆกันไปพอได้เก็บค่ะ ช่วงนี้มะเขือยังไม่ออก ไม่ติดลูกนะคะ กำลังจะออกดอก เขาออกดอกแล้ว อีกไม่นานก็คงมีลูกให้เราได้เอามาจิ้มน้ำพริกค่ะ นอกจากนี้แล้วแม่อิ๋วก็ยังมีปลูกพวกตะไคร้ ตะไคร้ แล้วก็มีชะอมด้วยนะคะ ชะอมอยู่ริมรั้ว สามารถเด็ดเอามาจิ้มน้ำพริกได้ อร่อยๆสดๆเลยค่ะ และพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ